นี่เม็ดนี้ไม่ใช่กินเม็ดนี้ อ้าวกัด เป็นยังไงครับรสชาติ1 2อ้าว
ต่อไป4กับ3
4 กับ 3เดี๋ยวพี่เขากดให้ลูก
กดให้ โอเคอ่ะสอนเหมือนเดิม
สอนเหมือนเดิม เฮ้ยเป็นแล้วเป็นแล้ว
เก่งแล้ว
สอนผิด สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับกันไหม
วันนี้พี่ไหล สวัสดีครับวันนี้พี่ไหลที่เกษตรแฟร์ครับ
วันนี้พี่เสืออยู่ที่เกษตรแฟร์ใช่ไหมครับ
ใช่มัน
พี่เสือจะไปไหนเนี่ยวันนี้
มา
เดี๋ยว
ถังหูล
อะไรถังลู่หูเหรอ
ู ถังหูลู
ถังหูลู่เนาะเฮ้ยอย่าไปเดี๋ยวตกน้ำ
ที่ปลาตัวเล็ก
เดี๋ยวพวกเราวันนี้เราจะไปเกษตรแฟร์กันนะครับทุกคนแล้วก็ไปตามหาถังหูลู่ใช่ไหม
ใช่
โอเคพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วก่อนอื่นเลยอย่าลืมอะไรนะ
กด subscribe ก็เป็นทำให้ช่องเสือเข้าป่าด้วยนะครับ
โอเคครับอย่าลืมกดติดตามให้เสือเข้าป่าด้วยนะครับทุกคนโอเคครับงั้นเดี๋ยวไปดูกันว่า กว่าจะหาถังหูลู่เจอ <laughs> พี่เสือจะไปเจออะไรบ้างนะครับทุกคนไป
ลองกด
ลุยกันครับผม
แผ่นดูเดินนะครับเดิน
พี่เสือนี่เรากำลังจะเดินมาที่ นวัตกรรมการวิจัยเฮ้ยในนี้มีเสียงด็อกด้วยอ่ะ อุ้ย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  <laughs> เย็นไหมเย็นไหมเย็นไหม เย็นละเย็นละเย็นละ โอเค นะครับเนี่ยเราก็เดินเข้ามานะทุกคนมันก็จะมีโซนเย็นๆเนาะ พี่เสือมันเย็นไหมตรงนี้
ไม่จะมีเย็นสบาย
เย็นๆแต่พี่เสือเจอไอ้นั่นหรือยังอะอะไรนะที่มาตามหา
ล่ะ
อะไรถังเลย
ทางหูลู่ในนี้อาจจะไม่มี
ไป นะครับ
ทำที่เขาสิ
ตามกันดูนะครับว่าพี่เสือจะเจอไหมเนี่ยไอ้ถังหูลู่เนี่ยครับผม ที่จอดรถเป็นไง มาจอดข้างหลังเนาะสะดวกสบายที่สุดนะครับโอเคเดินต่อครับทุกคนครับไป พี่เสือ
ทะลุมิติมา
ทะลุมิติมาอีกแล้วเหรอ โอ้ก็ยังมาที่เย็นอยู่นะ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นแบบทางเดินกว้างๆอย่างนี้เลยนะทุกคนนี่ เย็นๆเลยนะครับเย็นๆเลยนะ มี นวัตกรรมมีสิ่งประดิษฐ์มาให้พี่เสือดูด้วยนะโอ้โห พี่เสือต้องเหยียบด้วยนะ
ใช่
ต้องเหยียบเลขอะไรครับ
เราจะเริ่มตั้งแต่1กับ2
เราจะเริ่ม1 กับ 2
อันที่2
พี่เสือกำลังมาที่
ได้ไหมถึงไหม
กี่ทอมืออัตโนมัติอ๋ออันนั้นเป็นตัวนู้นอันนี้คือทอมือปกติใช่ไหมครับอ๋อ
เราเหยียบไว้ เหยียบ2เหยียบ1กับ2 1กับ 2
เหมือนของ
โอเค แล้วเราก็เอาอันเนี้ยใส่
คุณย่าทวดอะ เอาอันนี้เดี๋ยวดูพี่เขา
ตรงนี้นะ
ใส่ตรงนี้นะ
ที่เสือ
พี่เสือดูดิครับ ใส่เข้าไปฟึบ ดึงออกมาเอามือด้านนี้ดึงออกมา ดึง
ดึงออกมา ก็วางไว้
คือวางไว้วางไว้
อันนี้กระแทกสองที่
กระแทกสองที
เบาๆ
กระแทกมาทางเรามาทางเราทางเราตึ้ง ตึ้ง ตึ้งอย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
แล้วก็ต่อไปเป็น2กับ3
นี่นะครับอันนี้เป็นลายนะทุกคน
2 กับ3เดี๋ยวพี่
นี่
นี่ให้2กับ3ถือว่า
อ๋อต้องเหยียบตรงนั้น
เดี๋ยวพี่ดึงให้เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวพี่เหยียบให้เดี๋ยวพี่เหยียบให้พี่เสือสอดอย่างเดียว สอดตัวนี้
สอดฝั่งนี้
สอดกลับสอดกลับ
กับแล้วอีกมือนึงมารับ
เรือ
อีกมือหนึ่งรับอีกมือหนึ่งรับ
ฝั่งนี้ ถูกไหม
โอ
ก็วาง
้
กระแทกเหมือนเดิมสองที่
สองทีหนึ่งสอง
มากต่อไป
พอพอพอสองที
เป็น3กับ4 3กับ4
เอาเดี๋ยวเตรียมตัวสอดด้านนู้นมาพี่เสือ
ต่อไป4กับ3
4 กับ 3เดี๋ยวพี่เขากดให้ลูก
กดให้ โอเคสอนเหมือนเดิม
สอดเหมือนเดิม เฮ้ยเป็นแล้วเป็นแล้ว
เก่งแล้ว
สอดผิด
อันนี้นะคะ
เอาสอดผิด
พี่เสือทำของพี่เขาพัง
เดี๋ยวพี่เขาจะเอากลับขึ้นมาให้ที่รูเดิมได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วสอดใหม่
อ๋อสอดใหม่
อันนี้เอาออกเดี๋ยวไป
โอ้มีวิธีแก้
ไปฮะ
เดี๋ยว
พี่เสือ
เอามือไว้ดีๆล้วงลงปลายนี่พี่เสือล้วงลงปลายสิครับโลก
ปลาย โอเค กระทบเข้ามาเลยลูก
กระทบสองที ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ย
3กับ2อีก2อัน
เอาอีก กระแทกสองที ตึบตึบตึบพอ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 แรงไปโอ้ยเห็นลายไหมเนี่ย
เก่งแล้วเนี่ย
เห็นลายจริงๆด้วยอ่ะ โอ้โห
ลาย
มันอาจจะไม่เรียบนะ โอเคครับผมขอบคุณครับก่อนเร็ว
ขอบคุณนะพี่เขาให้หนูลองอ่ะขอบคุณครับก่อน
อ๋อขอบคุณนะครับเร็วขอบคุณครับก็หมวยดิครับ
ขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับ
อันนี้ อันนี้เป็น
อยู่
ชุมชนหรือคณะใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับ
นี่ไง
แปรรูปสอนเย็บเสื้อผ้าและทอผ้าด้วย
โอเคครับ โอเคขอบคุณคุณครูก่อนแล้วขอบคุณคุณครูครับขอบคุณครับ ไปกันต่อดีกว่า ถังหูลู่เจอยังครับไหนไหนถังหูลู่เป็นไงอ่ะ
อย่างนี้จะอร่อยอร่อย
เอ้ยไหนหันมาคุยกับกล้องดิ
รสชาติอมยิ้ม
รสชาติอมยิ้ม ไหนไหนเฮ้ย แล้วมันอร่อยแค่ไหนอะลูก
มาจะชิมให้ดู
เฮ้ยเดี๋ยวจะชิมไหมหรอโอ้หิวแล้วสิ
ใช่
ไปนั่งชิมในโรงอาหารดีกว่า
ชิมเดี๋ยวไปชิมในโรงอาหารเนาะโอเคโอเคอ้าว
แต่โรงอาหารด้วย
ได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวเราไปตามหาโรงอาหารกันต่อ
แล้วเดี๋ยวไปถึงโรงอาหารเดี๋ยวชิมให้เดี๋ยวชิมโชว์อร่อยมากค่ะ
โอเคโอเคครับลูกไปครับไปครับ
ว่าไป
เสือเรากำลังจะไปกิน ถัง
หูลู
<laughs> ถังหูลู่มันเป็นยังไงอะทุกคน
อย่างนี้
เฮ้ย พี่เสือ มาดูมาดูมาดู นี่นะครับ พี่เสือเนี่ยก็ได้กินไปแล้วนะ2 ลูกด้วยกันเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันติดกันนะพี่เสือ ตอนนี้ถังหูลู่พี่เสือมันไม่กรอบแล้วอ่ะ
ไปกินไมโลมา
อ๋อไปกินแอบกินไมโลมาด้วยเหรอโอ้โหมันไม่กรอบแล้วอ่ะ ดึงออกไปดึงออกไปดึงเลยดึงเลยไม่ดึงไม้ออกไปเลย อ้าว
เฮ้ย
จัดไป
เฮ้ย มันติดเลย
<laughs> ตอนนี้ถังหูลู่พี่เสือเป็นแบบนี้นะครับทุกคน พร้อมไหม
น้ำแข็งใช่ไหม
กินเม็ดนี้กินเม็ดนี้ นี่เม็ดนี้ไม่ใช่กินเม็ดนี้ อ้าวกัด เป็นยังไงครับรสชาติ มันเป็นถังหูลู่สตรอเบอรี่นะทุกคน ถ้ากินเนี่ยมันไม่กรอบแล้วแต่จริงๆตอนแรกมันกรอบไหม มันเหมือนอะไรเนี่ย เหนียว
หนัง
กินอันนี้เลย
หลุดแล้ว
หนังมันหลุดแล้วเอาอันนี้ก่อนแล้วกันนี่เอาเม็ดนี้เม็ดนี้ ไม่เม็ดนี้เอาเลยรูดไป นะครับนี่ถังหูลู่นะทุกคน นะครับที่นี่ก็จะมี5 เม็ดนะ นี่ ถ้าเกิดมันไม่กรอบเนี่ยเราว่าน่าจะเอาไปแช่ช่องฟรีซได้อีกเนาะไม่มีเนาะ เดี๋ยวไปแช่ช่องฟรีซน่าจะใช้ได้เฮ้ยพี่เสืออะไรเนี่ย เอารีบกินก่อนรีบกินก่อน แล้วบอกด้วยเอากินเลยกินเม็ดเลย รสชาติเป็นไงครับ เดี๋ยวนิ้วอยู่ไหนโอ้ <laughs> มันเยี่ยมมากมันเยี่ยมมากนะครับถ้าเกิดเป็นผลไม้อื่นก็ไม่รู้จะอร่อยเปล่าแต่ว่าสตรอเบอรี่พี่เสือบอกอร่อยมาก
ผลไม้อื่นคงจะไม่อร่อย
คงจะไม่อร่อยเนาะโอเคโอเค นะครับทุกคน <laughs> ใครสนใจก็หากินได้นะถังหูลู่นะครับ ที่งานเกษตรแฟร์อร่อยมากเลยครับ ไปก่อนนะครับเดี๋ยวพี่เสือไปก่อนครับ
อร่อยอะไรสุด อะไรสุด
พี่เสือกำลังอยู่ใน ควันอะไรเต็มไปหมดเลย <laughs> โอ้อันนี้เรามาอยู่ตรงที่จัดแสดงแข่งขันกล้วยไม้นะครับนี่ โอ้แต่เขามีบรรยากาศ ให้เราดูเนาะโหเท่มากเท่มาก อ้าว นะครับโหเจอของเยอะเลยนะไปงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่านะครับ พี่เสือแม่เหมียวบอกว่า มันมีปลากัดที่แข่งประกวดอยู่ข้างบนไปดูกันไหม ไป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 เอาพี่เสือเดินตามนี้มาเลยนะครับ
ว้ายว้ายมีภูเขาไฟ ไม่อยากมาดูปลาตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรภูเขาไฟแล้ว เอาขึ้นไปดูนะครับนี่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปผ่านลาน กล้วยไม้ตรงนี้เลยนะครับทุกคน โอ้โหเรามาที่อาคารจักรพันธ์เพ็ญศิรินะครับ เฮ้ย
กลางนะครับไม่ใช่กลางเลยแต่ว่า
พี่เสือเรามาอะไรเนี่ย
ที่ประกวดปลากัด
โอ้โหแต่เรามาดูว่าเขาแข่งขันปลากัดกันใช่ไหม ไปดูสิ
เรามาจุ่มตัวแป้งที่เป็นตัวแป้ง
โอ้ทุกคนดูดิ อันเนี้ยปลากัดหมดเลย <laughs> อุ้ยพี่เสือมา หยุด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  อย่าจับ
Yellow fish
ใช่ใช่เป็น yellow fish เอ๊ะเนี่ยปลากัดจริงๆนะ โอ้คุณพ่อวิ่งแทบไม่ทันน่ะพี่เสืออย่าไปจับขวดนะลูกเดี๋ยวมันไหลกลับข้างหลัง
นี่คือเขาแข่งขันนะ
ฮะนี่แข่งขันเหรอเนี่ย โหเยอะมากเยอะมากเลยครับ
มาประกวดชิงเงินรางวัล200,000เลยนะ
มันหลับหรือเปล่าเนี่ยลูก
ปลากัด
เออปลากัดมันหลับได้ด้วยนะไหนเราเดินดูสิ เฮ้ยอันนี้ปลากัดอย่างกับสิงปลาสิงโตอะลูก ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม อ้าวพี่เสือเป็นยังไงบ้างครับตามหาถังหูลู่เจอไหมวันนี้ เจอใช่ไหมโอ้โหแล้วรสชาติมัน อร่อยที่สุดโอเคครับผมแล้วก็ไปเจออะไรอีกนะ อาหารใช่ไหมมีอาหารหลายอย่างพี่เสือก็กินประหลาดๆเนาะผักขมอบชีสแบบ snack ใช่ไหม มีอะไรอีกมีอะไรอีก
อร่อย
อร่อยอร่อยด้วยแล้วก็มีอะไรอีกมีอะไรอีก
ไอโอ
เฮ้ยพี่เสือไปทอผ้าไหม ไปทอผ้าด้วยเนาะโอ้โห มางานเกษตรได้หลายอย่างนะครับทุกคนโอเคเอางั้นวันนี้เอาไว้เท่านี้เนาะโหร้อนร้อนพอสมควรแต่ว่าก็ใช้ได้นะ อย่าลืมอะไรนะครับ อย่าลืมกด
ติดตามกด subscribe ช่องผม
<laughs> พูดเบาพูดเบาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่เสือเข้าป่าด้วยนะครับทุกคน
ขอก็ไลค์ก็แชร์ให้เสือมาด้วยนะครับ
โอเคอ้าวงั้นวันนี้ไว้เท่านี้นะครับบ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับไปกัน อ้าวเกษตรแฟร์ยังไม่หมดนะครับสามารถมากันได้นะครับทุกคนครับ